สวัสดีครับนักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่านวันนี้เรามาส่องเลขเด็ดเจ็ดชุดจากหนังสือหวยดังคัมภีร์เรียงเบอร์เลขคุณพระช่วยทับทิมแดง อาจารย์ชนาทิพย์เทพประธานเสือนำโชคเพชรไพลิน อาจารย์เด็กหนุ่ม ราชันดำ เริ่มจาก เลขเด่น เลขเด็ดจากหนังสือหวยดังคัมภีร์เรียงเบอร์นะครับ เลขคุณพระช่วย บนช่วยรวย มีเลขศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เลขร่างช่วยรวยนะครับ มีสามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า และแปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด และแปดเก้าครับ มาถึงเลขทับทิมแดงนะครับ บน เด่นหนึ่งกับเจ็ด คู่สมพล มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามตัวจะมีสามหนึ่งห้า สามหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเก้า สองเจ็ดห้า แปดเจ็ดเก้า มาทีนี้มาถึงเด่นล่างนะครับ มี สี่กับเก้า มีเลขสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก และเก้าเจ็ดครับ มาถึงเลขของสำนักอาจารย์ชนาทิพย์ บนเด่นเก้านะครับ มีเลขเก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด สามตัวก็จะมี ศูนย์เก้าสอง สี่เก้าสาม สองเก้าแปด ส่วนล่างเด่นห้านะครับ มีเลขห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดและห้าเก้านะครับ มาถึงเลขของสำนัก เลขเทพประทานพร เลขเทพประธานนะครับบนเด่นห้า มีเลขห้าสาม ห้าหก ศูนย์ห้าหก เด่นล่าง เลขเทพประธาน คือเลข สอง เด่นสอง จะมีเลขสี่สอง และเจ็ดสองครับ มาถึงเลขของสำนักเลขเสือนำโชค บนเด่นหนึ่งนะครับ มีหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามตัวมีแปดหนึ่งเจ็ด ล่างเด่นแปดนะครับ มีแปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดเก้านะครับ มาถึงเลขของสำนักอาจารย์เพชรไพลิน บนเด่นหนึ่งกับห้านะครับ จะได้เลขดังนี้นะครับมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด สามตัวจะมีอยู่สอง สองเลขนะครับคือสี่หนึ่งศูนย์ และ เจ็ดห้าแปด อันนี้คือสามตัวบนนะครับ ส่วนล่างจะเด่นสามกับหก สามและหกนะครับ ก็จะได้เลข สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า หกสอง หกสี่ หกเจ็ดและหกเก้าครับ มาถึง เลขของสมาจารย์เด็กหนุ่มนะครับ บนเด่นสอง ได้แก่เลขหนึ่งสอง สามหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ล่างเด่นสี่นะครับ จะมีสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่แปดและสี่เก้านะครับ มาถึง สำนักดังสุดท้ายเป็นเลขราชันดำนะครับ แปดให้แปดนะครับชัวร์ มีแปดศูนย์ แปดสอง แปดหก และแปดเก้านะครับ สำหรับวันนี้เลขของแต่ละสำนักเป็นแนวทางสำหรับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับและแต่วิจารณญาณของนักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่านนะครับ นักเสี่ยงโชคที่ไม่อยากพลาดเลขเด็ดเลขดังทั่วไทย สามารถกดติดตามเลขเด็ดทางโทรศัพท์ได้ทุกวันเพียงกดดอกจันสี่เก้าห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกคุณก็จะได้รับเลขเด็ดก่อนใครไม่พลาดข่าวเด็ดทุกสำนักทั่วไทยกดติดตามได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคก้อนโตสวัสดีครับ